โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมาแจกโค้ด ทั้งหมดนะ เดี๋ยวผม เอาลงไว้ให้ ที่ใต้คลิปแล้วกัน โค้ดที่ยังใช้ได้ ทุกโค้ด แล้วก็จะมาบอกว่า relic ไหนมิกุควรใช้ เอ้ย buff สิ มิกุเนี่ย ส่วนตัว ใช้เป็น buff relic ที่เป็น ดูแบบกี่เปอร์เซ็นต์ <coughs> มิกุเนี่ยใช้ 0.65 จะดีสุดเพราะว่าผมเคยใช้ไอ้อันนี้มาละลดคอร์ส คือมันไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะว่าเงินอะ ได้เยอะอยู่แล้ว และถ้าได้ buff อันนี้มาเนี่ย ทำให้มิกุเวลาใส่ของเนี่ย buff แรงขึ้นเนี่ย ของผมมัน buff แรงขึ้น 72% คือหาของแบบ เน้น buff potency เยอะๆ คือ 9% นี้ผมหาเป็นเงินใช้เงินเกือบล้านเนี่ย แล้วก็ relic ไอ้สองส่วนแรกเนี่ยใช้อะไรก็ได้ แต่ว่าชิ้นนี้ผมแนะนำเป็น ลบ Active Ability แล้วก็ buff เป็น buff Potency ซึ่ง ไอ้หมวกเนี้ยหาได้จาก เหลี่ยมด่านมารีนนะ ผมแนะนำฟาร์มด่าน2 อันนี้หมวกได้เยอะ แล้วก็ได้ไอ้ ของนิกะได้ซึ่ง ได้ใช้ทุกตัว ซึ่ง buff 72% เนี่ย ในเกมมัน buff น้อง buff 26% ปกติ อัพวันนี้เนี่ยจะเป็น 15 ก็จะเพิ่มมา 11% ซึ่งค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไอ้ buff แท็กเนี่ย 40 เป็น 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันดีมาก ก็ตามนั้นครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปรีวิวพวกตัวต่างๆ เดี๋ยวลง คือแต่ละตัวมันค่อนข้าง อีโวยากไม่พอต้องหา relic อีก ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ